Some days I'm not myself. There's no one I can turn to.
สวัสดีครับ มา มาลุยกันต่อเลยครับใน part ที่ สิบเจ็ด ของ Goalkeeper Career Mode ครับผม ก็จริงๆใน part เนี่ยผมกะว่าผมจะเปิดใน The Sim นะ แล้วก็จะพาไปดูบ้านครับที่เบสิกตัสให้เราย้ายไปอยู่นะครับผม หลังจากที่เราย้ายมาร่วมทีมเบสิกตัสนะครับ แต่ผมแม่งเปิด The Sim ไม่ติดครับ ผมดูแล้วมันมีปัญหาตรงที่ mod ครับผม คือแฟนผมเล่นไง แล้วลง mod ไว้เยอะมากครับ เดี๋ยวผมขอไปแก้ mod ลบ mod แล้วลง mod ใหม่ก่อนครับผม แล้วเดี๋ยว part หน้าครับผมจะพาไปดูบ้านแล้วก็พาไปแต่งบ้านกันครับผม โอเคครับ งั้นเดี๋ยวใน part นี้ครับผมจะพามาดูนี่ก่อน พามาดูคู่แข่งในตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับของเรา ก็เบสิกตัสนะครับ ก็จะมีผู้รักษาประตูอยู่แล้วนะครับสามคนนะครับผม ซึ่งผมไม่รู้ โอ้ยขออภัยครับ ซึ่งผมไม่รู้จักสักคนเลยครับผม และเราก็เป็นคนที่สี่นะครับที่เพิ่งย้ายเข้ามา โดยที่เรตติ้งครับผมเราเยอะที่สุดเลยนะ เราเรตติ้งของเราอยู่ที่ เจ็ดสิบสี่ เลยนะครับ ที่เหลือก็จะอยู่ประมาณ หกสิบแปด ครับ หกสิบหก แล้วก็ หกสิบสี่ ครับผม อีกอย่างหนึ่งครับผม ผมต้องขออภัยด้วย เพราะว่าตอนนี้ผมสะอึกอยู่ครับ กินน้ำทำอะไรเท่าไหร่ก็ไม่หายครับผม ก็เลยต้องมาฝืนอัดครับ เดี๋ยวไม่ได้ลงคลิปในวันพุธที่ตั้งไว้ครับ <coughs> และมาดูเกมใน part นี้กันหน่อยครับผม ใน part นี้ผมจะเล่นทั้งหมด สาม เกมนะครับผม ก็ใน สาม เกมเนี้ยผมรู้จักเพียงแค่ทีมเดียวเว้ยคือเฟเนบาเช่ คือเซเนบาเช่ครับผม อีกสองทีมผมไม่รู้จักเลยครับว่ามันคือทีมอะไรเนี่ย ก็ถ้าใครรู้จักทีมในลีกตุรกี คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับ ผมอยากทำความรู้จักทุกทีมครับผม เพื่อที่จะได้จำแล้วก็มาพูดจะได้ไม่ผิดผิดถูกถูกครับผม และอีกอย่างหนึ่งครับที่ผมได้สัญญาไว้ก่อนที่จะย้ายทีมนะครับผม คือการเปลี่ยนชุดครับผม แล้วก็เปลี่ยนการแต่งตัวสไตล์การแต่งตัวของเรานะครับ ซึ่งผมจำไม่ได้แล้วครับผมว่าน้องแต่ละคนแนะนำอะไรกันมา อันนี้ต้องขออภัยจริงๆครับผม แต่ผมก็จะเปลี่ยนอยู่ดีครับ งั้นเดี๋ยวผมขอดูก่อนแล้วกันว่าผมจะเปลี่ยนเป็นสไตล์ไหนดี ขอเป็นแบบสไตล์ที่ผมต้องการก่อนแล้วกัน แล้วเดี๋ยวใน part เนี่ยครับผมที่ลงไปเนี่ย ก็ให้คอมเมนต์ด้านล่างเลยครับว่าอยากให้ผมแต่งตัวสไตล์ยังไง แบ่งแต่งยังไงนะครับ ผมจะได้มาเปลี่ยนให้ใหม่นะ ตอนนี้ผมขอเปลี่ยนเป็นแบบที่ผมต้องการก่อน เพราะผมจำไม่ได้จริงๆ ผมก็จะเปลี่ยนไปใส่เป็นไนกี้ครับ ตัวสีแดงตัวนี้สำหรับรองเท้านะครับ ส่วนถุงมือครับผม ถุงมือไม่รู้ว่าไนกี้มีเพิ่มมาหรือเปล่านะครับ เหมือนจะไม่มี งั้นผมขอเป็นนี่แล้วกัน เอ่อ ยี่ห้ออะไรวะเนี่ย นี่ครับผมตัวนี้ เฮ้ยเท่ดีว่ะ <coughs> โอเคประมาณนี้ครับผม ส่วนการแต่งตัวเสื้อ เสื้อผมอยากให้ใส่ฟิตๆอย่างนี้แหละ แล้วก็แขนเสื้อผมลองใส่เป็นแขนยาวอย่างนี้บ้างนะครับ เอ่อ ถุงเท้า โอ้ยกางเกง เอาไหม <laughs> ผมไม่ชอบเลยโอเคเดี๋ยวหาถุงเท้าแป๊บนึง ส่วนเรื่องถุงเท้านะครับ ถุงเท้าผมขอใส่เป็นอย่างนี้ดีกว่า ไม่ใช่หุ้มข้อแล้ว แล้วก็เอาเสื้อใส่ในกางเกงหน่อยดีกว่าไหนวะ อันนี้ใช่ไหม โอเค นี่ครับผม ประมาณนี้ครับสำหรับไอนุของเรา จริงๆผมอยากเปลี่ยนเบอร์เหมือนกันนะ มีน้องบอกว่าอยากให้ใส่เบอร์อื่นครับผม แต่ผมไม่รู้จะเปลี่ยนเป็นเบอร์อะไรอะดิ อืม ยังไงดี เอาเป็นเบอร์นี้ไปก่อนไหมเอาตอนนี้มีไอ้นี่มาวะเขาเรียกอะไรอะพลังแฝงครับผม ผมมีมาสองอันครับ เป็นการออกบอลยาวเว้ย ใช้มือ แล้วก็ ลอง อันนี้ไม่แน่ใจก็เป็นการออกบอลยาวเหมือนกันครับสองอัน โอเค ประมาณนี้ ส่วนเบอร์เบอร์หนึ่งดีไหมผมว่าผมจะเปลี่ยนไปใส่เบอร์หนึ่งครับผม หลังจากที่ย้ายมานี่ผมจะยึดมือหนึ่งอ่าเบซิกตัสให้ได้ โอเค ประมาณนี้ครับผมสำหรับการแต่งตัว และในปัจจุบันนี้นะครับเบซิกตัสครับต้นสังกัดใหม่ของเราครับผม อยู่อันดับที่สามของลีกเลยนะเว้ย คือแข่งไปทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด นัดครับผม ชนะ สิบห้า เสมอ สี่ แพ้ สอง ครับผม มี สี่สิบเก้า คะแนนครับผม ห่างจากจ่าฝูงอย่างกาลาตาสลายเพียงแค่ สอง คะแนนครับ และห่างจากรองจ่าฝูงอย่างบาซักเซเยียเพียงแค่ หนึ่ง คะแนน เฮ้ย ถือว่าโอเคเลยนะ เราย้ายมาอยู่กับทีมที่มันใหญ่ขึ้นมากอะจากออกฟอร์ดมาเบซิกตัสอะทีมหัวตารางของลีกสูงสุดตุรกีอะแล้วแต่ผมก็ยังไม่รู้ว่าผมจะได้ลงตัวจริงหรือเปล่านะในเกมแรกเนี่ย ถ้าได้ลงขึ้นมาต้องโชว์ผลงานให้ดีครับผมเพื่อที่จะได้ลงสนามอย่างต่อเนื่องครับ แล้วก็พาทีมไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหรือไม่ก็ยูโรปาลีกให้ได้นะครับ เพื่อที่จะโชว์ฟอร์มในบอลถ้วยยุโรปครับผม แล้วก็จะได้ย้ายกลับไปอังกฤษ อืม upcoming target ครับผมก็เป็นเป้าหมายที่สโมสรตั้งไว้นะครับ เป็นโจทย์ที่สโมสรตั้งไว้ให้กับเรา เขาต้องการ โอ้โห เรตติ้ง เก้าจุดศูนย์ ครับผม ใครจะทำได้วะ แล้วก็เก็บ clean sheet หนึ่งนัด อันนี้นะพอไหวอยู่ อันสุดท้ายนี่น่าจะเป็นเปอร์เซ็นต์การเซฟหรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ ให้ได้ สี่จุดสอง กับ สี่ เกม โอเค เอาให้ได้ลงก่อนครับ แล้วเราค่อยว่ากัน มาครับ มีชื่อด้วยนะครับผม ไอ้นุของเราครับ มีชื่อติด สิบเอ็ด ตัวจริงด้วยนะครับ แต่ <laughs> ไม่รู้จักใครในทีมเลย เดี๋ยวผมต้องมาเขาเรียกว่าอะไรอะทำความรู้จักกับเพื่อนร่วมทีมให้ได้นะครับผมให้มากกว่านี้ ตอนนี้ผมไม่รู้จักใครเลยครับ โอเค เดี๋ยวค่อยๆสะกดชื่อมาทีละตัว ไม่รู้ถูกผิดยังไง ถ้าใครรู้ว่าตัวไหนอ่านยังไงก็แนะนำกันมาบ้าง ที่ผมรู้ก็น่าจะมีแค่เอบูอาก้าเนี่ยกองหน้าเก่า เอฟ ซี ปอร์โต้ครับผม แล้วก็ฝั่งขวานี่เป็นเลน ตัวนี้นักเตะเก่าซันเดอร์แลนด์นะผมจำไม่ผิด ผมรู้จักแค่นี้ครับผมที่เหลือผมไม่รู้จักใครเลยครับ โอเค ไปดูกันในเกมเลยครับ
And hello from Istanbul.
มาครับผมมาอยู่
We find ourselves in the Besiktas district, not too far from the Sultanahmet Old Town.
ที่สนามเหย้าของเบซิ กตัสครับผม มาแบบไม่มี ความรู้เลย ผมยังไม่ได้ไปหาข้อมูล
I'm Derek Ray, and joining me for commentary is Lee Dixon.
สนามเหย้า หรืออะไรของ เบซิกตัสเลยนะ
And live action coming up for you from the Turkish Super League.
มาแบบ โง่ๆเลยครับตอนนี้ ย้ายมาโดยที่ไม่ หาข้อมูลทีมต้นสังกัดใหม่
What a match this promises to be, Lee. Hi, Derek, thank you.
โอ้โห ไอ้นุมึงนี่สุด
Well, both managers will be reminding their players how important it is to start off the game really quickly.
ยอดจริงๆ โอ้โห แล้ว ทำไมตัวผมมันดูหนาจัง วะ สงสัยจะ ฟิตเนสหนักจัดครับ ผม ดูดิตัวหนาปึก
Really attack the opposition, put them on the back foot, and see what comes of that.
เลย ส่วนสูงนี่ พอๆ กันว่าเตะ เกมรุกเลยว่ะ
Hopefully we get a good game.
โอ้โห top score ทีมครับผมเป็นเบซิกตัสของเรานะครับ
Well, you certainly can't underplay how efficient our hosts are in front of goal.
ผม ยิงไปถึง ห้าสิบเอ็ดประตู
Just look at their record based in the league, Lee.
อันนี้คือก่อน ที่ผมจะมานะ
Yeah, well, their forwards should be full of confidence.
โอ้โห เอาเรื่องว่ะเกม รุก แต่เกมรับไม่รู้ ครับ
They've been in fantastic form.
โอเค เดี๋ยวเราไปลุยกันดีกว่าครับ ผมไม่รู้จักใครเลย ไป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 มาโชว์ฟอร์มหน่อยเผื่อจะได้ลงแล้วต่อไปด้วย มาครับ เกมจะเริ่มแล้วครับ ไอ้นุสวม
This confrontation is underway.
หมายเลขหนึ่งครับผม ลงให้กับเบซิกตัสสโมสรต้นสังกัดใหม่ มาดูว่าจะโชว์ผลงานเป็นยังไง
Yatabare.
มาครับผม โอ้ย
Excellent ball over the top.
ยกมาอย่างนี้โอเคล้ำหน้าครับ
Well, straight offside, just as it looked promising.
โอ้โหเกือบโดนทักทาย ดูครับจังหวะคอร์ส ของทีมคู่แข่งครับโอ้โหเช็คลายดีครับแผนเกมรับ ไปเกมบุกบุก ไม่ขึ้นเลยว่ะเบซิตัสเอาหน่อยเพื่อนบอลมาที่เลนครับเอาแล้วเลนพาบอลขึ้นมา
Here is Ozan.
ให้อาบูบาก้าโอ้โห
Slipping pass.
เอาได้อยู่ไหมโอ้โห
And a throw-in it's going to be.
มึงจ่ายบอล จ่ายบอลเหมือนออกฟอร์ดเลย แล้วเปลี่ยนออกขวาสวยมากเลน
Beautiful pass.
โอเค
Valentin Rosier.
ยังไงวันทูบังอยู่ครับยังไม่จบเลนยังไงเลน เลนล้ำหน้าไปครับผมอะไรครับ
And the decision is
เนี่ย
offside here.
ว่าจะย้ายมาเจอทีมที่ดีกว่านี้นะ โอ้โหล้ำกระจายอย่างนี้โอ้โหสองช่วงตัวครับ ยังไงเพื่อนโอเคจ่ายง่ายก่อนโอเค ออกซ้ายได้โอเคของวันนะ
Vida.
ได้อบูบาก้าสวย
Abubakar.
แทงไปให้เลนให้สวยเพื่อน
Intelligent threaded pass here.
ตัวไหนโอ้ล้ำหน้าอีก
And a badly timed run, just a fraction offside.
แล้ว กี่รอบแล้วเนี่ย ดูอบูบาก้าโอ้โหเลนไม่เช็คลายเลยอ่ะ โอเค โอเคเก็บรับดี
Erdal.
มองไม่ค่อยเห็นเลยวะ มามา
What can they do from here?
เฮ้ยระวังระวังตัววิ่ง ดูตัววิ่งหน่อย นั่นไง
Dangerous looking through ball.
อืมล้ำ หน้า
Offside, a tight one.
เดี๋ยวลีกนี้เขาเล่นเช็คล้ำหน้ากันเหรอ ดูดิ โอ้โหล้ำหน้าตลอดเลยครับทั้งฝั่งนู้นทั้งฝั่งนี้ โอเคบอลอยู่ที่ใครเนี่ยมาของกลาง ง่ายๆก่อนเลน
Jeremain Lens.
เลนต้องคอร์สแล้วเพื่อนต้องไม่คอร์สอีกให้เลนครับ
How about the cross?
เลนยังไงเลนดึง ไม่ล้ำนะ
Buzyakov.
ให้ก่อนไหมล่ะ โอ้โห โอเค
Sends it back.
จบเลนเรียบร้อยโอ้โหอึดอัดมากเลยว่ากว่าจะยิง
They've been pushing for it, and now they've been rewarded.
โอ้ย โอเคหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับผมนาทีที่สี่สิบจากเลนครับ โอ้ ดูภาพช้ากันดีกว่า
Well, here's the replay.
ดูครับเป็นจังหวะดูดิ
He's done really well to get his head up and pick out a teammate.
ไม่มี ใครเข้าครับแล้วมาเองตอกส้นคืนมาที่
And then the sheer power of the strike, really impressive.
เลนแล้วซัดด้วยซ้ายครับเสียบเสาไกล
It's a thunderbolt. We will have just one additional minute.
โอเคเอ็นกูรู อีกทีให้อาบูบาก้าได้นั่นแหละโอ้โหมีตัววิ่งแล้ว
Abubakar.
โอ้โหสองตัวคล้องบอลอย่างเดียวเลยครับผมอาบูบาก้าไป จบได้ไหมจบได้ก็จบเพื่อน
Jakub.
โอ้โหเอ้ยได้แล้วโอ้โหติดบล็อกครับ ผม
He's given a corner, the referee.
ได้ลูกแรกแล้วเหมือนได้ใจไงก็ไม่รู้ ยกเข้ามาแล้วประตูปัดออกไป
Over it comes. Punched away.
สวนได้ไหมไม่ได้ครับแล้วเหมือนจะจบครึ่ง แรกไปเลยครับ
And with that, the first half draws to a close.
ผม โอเค ก็ออกนำทีมเยือนครับอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับผม
As anticipated, plenty of talking points so far, and now the second half is underway.
โอเคครับ มา มาต่อกันใน สี่ สิบห้านาทีหลัง กันเลย ออสยากูให้มาอบูบาก้าครับ ออกไปโซซ่าครับ
Sosa.
โซซ่า
Nkoudou has it.
เป็นกูรู โอ้โหล้ำหน้าอีกแล้ว
Well, he certainly wasn't offside by a mile.
โอ้ยไม่เช็คลายกันเลยริมเส้น ดูดิ โอ้โห ถลำตลอดเลยครับ ริมเส้นเรา อืม
Yatabare.
โอเค เฮ้ย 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 ระวัง
Oh, he's really opened them up here.
โอเค
Oh, tremendous block.
บล็อกได้อีกแล้ว โอ้เหมือนจะโดนยิงหลายรอบแล้วแต่เพื่อนเราช่วยบล็อกตลอดเลย
Abdul Razak Traore.
เกิดของบอลใส่แล้วอะโอเค ไม่ยิงไกลเนี่ย
Well, they've given him too much space.
โอ้โห จังหวะแม่งโคตรน่ายิงไกลไม่ยิงเลยครับ
This could be the equaliser.
โอเค เฮ้ย
Well, that's really sound goalkeeping, not letting the opposition have any scraps.
โอ้โห เซฟครับผม บอลออกไหมไม่ ออกด้วย เคลียร์ไปเพื่อน โอ้โหเอาแล้วเขายังได้อยู่ เฮ้ย เฮ้ย
Can they take advantage?
โอ้โห โดน สิครับอย่างนี้
Flag has gone up here, offside, the decision.
อ้ายหลับหน้า เสียวแวบเลย ดูครับมันจังหวะบอลย้อยมา โอ้ล้ำหน้าเต็มๆ โอเค โอเค
Adam Ljajic.
โอเคอบูยาก้า ล้ำหน้าอีกแล้วครับ
That's a lovely ball.
ผม
The verdict is offside here.
เอ็นกูดูมึงอะไรเนี่ย เช็คไลน์หน่อยดิพี่ โอ้โห ดูดิถลำไป โอ้โห ถลำหนักจัด ยังไงให้ขวาขวาเพื่อนขวา
Coyote with it.
โอเค ไม่ไม่ถอยไม่ถอยไม่
Trailing as they are, they're not likely to get too many opportunities late in this game.
ถอยโอเคนั่น แหละ โอเค บีบดีเฮ้ย
Oh, a perfectly timed pass.
บล็อกครับโอ้โหสวย แล้วโอ้โหถอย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 
Save, but still a chance. Oh, a tremendous block.
โอ้โหอ่านเกมดีครับผมไม่รู้ยังไงระวังเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่พูดเพื่อน
And he's in.
โอ้โหไม่ทันแล้ว
An equaliser in the
โอ้โหมันปล่อยหลุดมาอย่างนั้นได้ยังไงครับกะเก็บ clean sheet เกมแรกซะหน่อย ผมเซฟเยอะมากเลยนะช่วงหลัง โอ้โห ดูภาพช้ากัน
Well, Derek, take another look at this now. There's nothing much really the keeper can do.
ดูครับ โอ้โห โล่งๆเลยผมมาปิด มุมแล้วแล้วโอ้โห
It was good play to get in that position. He's not going to miss from there.
นิด เดียวปิดมุมดีแล้วครับ ผม
On the goal again, albeit from a different angle.
ดูครับจังหวะออกมามันพอ ดีแล้วนะเนี่ย แล้วฮ่านิดเดียว
Whistle at the end of the game, the two sides cannot be separated.
เดบิวต์เกมแรก ครับผมเสมอไป หนึ่งต่อหนึ่งครับผม ผมพยายาม
But what will the home fans be feeling about this performance, Lee?
อย่างเต็มที่แล้วนะ แต่มันช่วยได้แค่นั้นจริงๆว่ะ เพื่อน
Yeah, well, the disappointment is clear to see.
ผม เซฟไปหลายช็อตเหมือนกันนะแต่โอ้ โหลูกยิงลูกนั้น
Obviously, with ten minutes to go, they must have been really feeling confident they could see it out.
แม่งเบียด ขาเข้าไปเลย โอเค ก็ ถือว่าทำผลงานได้
But that's football, Derek.
ดีครับผมไอ้นุเกม แรกกับทีมใหม่
That's what we love about it.
ตารางคะแนนตอนนี้นะครับผมเบซิกตัสครับผมอยู่อันดับที่สามนะครับ มีห้าสิบคะแนนนะ และอันดับที่สี่ครับเป็นเฟเนบาเช่ครับมีสี่สิบสองคะแนน ซึ่งเกมต่อไปครับเราจะออกไปเยือนเฟเนบาเช่นะครับผม เรามีคะแนนเท่ากับอันดับที่สองนะครับผมบาซักเซเยียแล้วก็ตามอันดับที่หนึ่งอยู่สี่คะแนนตอนนี้เหมือนบาซักเซเยียจะไปพลาดแพ้หรือเปล่าใช่ไหมเดี๋ยวเราขอเช็คก่อน เอ่อมีไหมวะนี่ครับผมอ๋อเขาไปตัดแต้มกับกาลาตาสลายเว้ยแล้วเขาแพ้ หนึ่งสาม ครับผมในบ้านแล้วเราไปเสมอครับถ้าเราชนะนะเมื่อกี้เราจะขึ้นเป็นอันดับที่สองเลยครับผมเสียดายว่ะแต่ก็ไม่เป็นไรยังมีโอกาสครับผมเดี๋ยวเกมที่เจอกับเซเนบาเช่นี่เราต้องชนะให้ได้ครับผมครับมาดูดีกว่าว่ามีชื่อลงสนามหรือเปล่าครับเกมนี้ไอนุของเราก็มีชื่อเหมือนเดิมครับผมแล้วก็เป็นชุดเดิมด้วยนะกับเกมที่แล้วไปครับไปดูกันในเกมเลยครับว่าผลจะออกมาเป็นยังไง
Istanbul, a city of contrasts.
โอเคครับผมมาเกมนี้ครับเป็นเกมเยือนครับผมเรา
Welcome to the Kadıköy district on the Asian side of the Bosphorus, the home of Fenerbahce.
ออกมาเยือน เซเบบาเช่นะ ครับ โอ้ลิ้นผมแข็งมากเลยว่ะ
I'm Derek Ray, here on the commentary position, joined by Lee Dixon to help me describe all the action, and Turkish Superliga action is what's on the menu today.
ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ พักผ่อนครับผมก็เป็ นเกมที่ ทีมอันดับที่สาม นะ ครับดวลกับทีมอันดับที่สี่ ผม ต้องการชัยชนะ ครับผมเพื่อที่จะมีโอกาส
It's Fenerbahce
แซงหน้า
up against Besiktas.
ทีมอะไรนะ ผมจำชื่อทีมไม่ได้ว่ะ
Yeah, thanks as always, Derek. It's a pleasure to be here and playing a really good game today.
ที่มันชนะแมนยู อ่ะ
The atmosphere is great,
<laughs> ในยู ฟ่ารอบแบ่งกลุ่มอ่ะ
certainly buzzing from the spectators' point of view as we head towards kick-off.
เอ่อบาซักเซ เยียใช่ไหมเออ บาซักเซเยีย ครับผมต้องการแซงบาซักเซ เยียขึ้นไปอยู่ที่สองครับผมเพื่อที่จะมีโอกาสไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก
Hopefully, we won't be disappointed.
เพราะผมว่ากาลาตาสลายผมว่าได้ไปแน่นอนอยู่แล้วครับอันดับหนึ่ง มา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 ลุยกันดีกว่าครับผมไม่ให้เสียเวลา
Striker.
ต้องการ clean sheet แรกกับทีมใหม่ให้ได้นะเว้ย มาครับเกมจะเริ่มกัน แล้วครับเจ้าบ้านเป็นฝ่ายเคลียร์ครับผม
And the match begins.
มาดูครับว่าผลจะออกมาเป็นยังไงครับในเกมที่สองของเรายันนัดครับ
Now, what can they do from here?
ยังไง พื้นที่เปิดเพื่อนเพื่อนเพื่อนบีบก่อน
Moving the ball effectively.
พื้นที่เปิดเยอะมากเลย อื มเอ
Mert Hakan Yandaş.
อ โอ้โหดูดิ
The first goal in the derby!
ปฏิกิริยาผมแม่งแย่มากอะ ถูกทางแล้วนะ
Well, here's the replay, and in many ways it doesn't do it justice how patient they were in the build-up.
ดูครับผมดู ดูดูภาพช้า ไปถูกทางแล้วนะครับเนี่ ย
And when he gets through to the keeper, he just smashes it past him and gives him no chance to think.
ดูดิโอ้โห ไม่ทัน จริงๆครับ แต่ท่าสวยมากเลยอะ
A lovely finish.
เน้นท่าสวยครับไม่เน้นเซฟ ดูดิโอ้โห โอเค สวยเพื่อน
Effective looking pass.
สุดเส้น ยังได้อยู่ไม่เป็นไร
Well, he wasn't messing around with the clearance.
โอเคโอเคได้เสียวได้เสียว โอเคคอร์ดยังเพื่อนโอเคคอร์ดเข้าไปครับยังไงไม่เห็นเอ้ยได้อยู่
Very good challenge, and he skips past his man.
ยังไงเล่นยัง ไง ดูมันจะเล่นกันยังไงครับ จ่ายบอล
Nkoudou.
ล้ำไหม ไม่ล้ำไม่ล้ำเอาเอาดีๆหน่อยชัวร์ๆหน่อย
Shot attempted.
บูบาก้า ยากไปหน่อย
Mill saves Boubacar now.
ซ้ายล้ำอีกแล้ว สวยมาก
Sosa.
บอลย้อนหลังยังได้อยู่จ่ายก่อนไหม จ่ายก่อนไหมโอ้โหรอมึงเยอะแล้วกลางกลางตรงกลางแล้วเรียบร้อยครับโอ้โหอาบูบาก้า หนึ่งหนึ่งครับผมนาทีที่ยี่สิบเก้าครับโอ้โหกองหน้าคมจัด ดูครับยิงเบียดเสาแรก ดูเหมือนไม่มีอะไรครับบอลแบบไม่มีอะไรเลยครับแต่จบด้วยซ้ายของอบูบาก้าครับเสียบเสาเข้าไปเลย ขอดูใกล้ๆหน่อยนี่ครับผมมุมนี้ชัดกว่าซัดด้วยซ้ายครับ แล้วบอลเบียดเสาเข้าไปเลยครับผมอบูบาก้า ยังไงยังไงอบูบาก้ารอเพื่อนสวย สวยมากจบจบไหมไม่จบครับผม โอ้ไม่จบไม่สิ้นนี่แค่จ่ายบอลอย่างเงี้ยเฮ้ยตัดได้เรียบร้อยเรียบร้อยครับผมสองประตูต่อหนึ่งครับผมแซงขึ้นนำเฟเนบาเช่ครับนาทีที่สามสิบเจ็ด โอ้โห ดูภาพช้ากัน จังหวะแบบเนี้ยพลาดแล้วนะแต่เขาพลาดให้เหมือนกันครับมีตัวมาตัดแล้วเป็นออสยากูฟครับโอ้โหกดเข้าไป โอเคออกนำ เป็นครั้งแรกครับในเกมนี้ โอเคครับครบแล้วกรรมการเป่าหมดเลยไหม ยังครับ จานรออะไรโอเคหมดครึ่งแรกไปครับผม ออกนำเจ้าบ้านอยู่สองประตูต่อหนึ่งนะครับตอนนี้โดนขึงครับจริงๆถ้าบอทมันยิงไกลด้วยอ่ะผมว่าน่าจะสนุกกว่านี้ครับแต่คือบอทมันไม่ยิงไกลเลยอ่ะมันทำให้ความอันตรายและแบบความตื่นเต้นของการเป็นประตูแม่งลดลงไปเยอะเลยไม่เห็นประตูเซฟลูกยิงไกลเลยสังเกตดิ มาครับผมมาต่อกันในสี่สิบห้านาทีหลังครับผมมาดูว่าจะเป็นยังไงในช่วงครึ่งหลังครับเขาจะแก้เกมมายังไงและเฮ้ยตัดได้สวยไปคนเดียวเพื่อนคนเดียว โซโล่เลยแล้วโอ้โหดูนี่มันจบสกอร์อย่างเงี้ย โอเคเดินหน่อยเดินตัวหนึ่งเดินตัวหนึ่งสั่งเดินแล้วนะเฮ้ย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  โอเค อยู่ในบอลอัดไอ้เหี้ย ขยับไปถูกจุดอยู่ในบอลอัดเฉยผมไปสุดได้ไหม บูบาก้าได้อยู่แทงสวยมากยังไงโอลิเวอร์ได้จบโอ้โห นี่ฝั่งเรามียิงอย่างเงี้ยแต่ทำไมฝั่งเขาไม่ยิงผมอย่างนี้บ้างครับผมอยากเซฟแบบท่าสวยๆบ้างอะ กลางโล่งๆเลยครับมาสวยโอเคเกมรับ ผมดูตัวอยู่โอ้ยโอเคสบายอย่างนี้ โอเคแต่ได้เหมือนกัน เอาดูดิ โอ้ยเล่นบอลอะไรกันครับเนี่ยมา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  รับมา โอเคจิ้มมาอย่างนี้รับสบายเลยครับ ที่ผมขอของบอลช้าก่อนอะไรก็ไม่รู้ทีมเรา ยังไงโอเค เฮ้ยตำแหน่งตำแหน่ง ดูตำแหน่งกันกระจายเลย โอเคแล้วโอ้โหเนี่ยผมไม่เซฟอีกแล้วอ่ะ What ดูดิผมกดแล้วนะดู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 เนี่ยออกมายืนตำแหน่งแล้วโอ้โหดูเดือนมองน้ำตาจะไหลกู
A chance to revisit the goal.
โอ้ย อะไรวะ ดูดิ โอ้โหไม่มีแบบ reflex อะไรเลยอะ โอ้มันจ่อไปอะหรือว่าไงวะ โอ้เลี้ยงเยอะวะ
Sosa.
เกใจก่อนสวย
It's Aboubakar now.
สวยมาก
In behind for him to chase.
สวยแล้วเข้าฮอตโอ้ โหคนตัวเอายังได้อยู่
Able to clear the danger, at least for now.
ยังได้อยู่ง่ายๆ โอ้ยใกล้ๆไม่ให้เพื่อน
And it's played into the centre. And you need your defender to take charge.
ยังได้อยู่โอเค เอาสั้นไม่ได้ยังได้อยู่
Excellent block.
อบูบาก้ายังไงพวกมึงจ่ายก่อนจ่ายก่อนโอเค
Sosa. Mensah.
โอ้โหจบเลยจ่ายบอลงี้
Well, there to intercept. And that is that, the final score here, and it ends in a draw.
โอ้ ผมปวดหัว
Lee,
ไม่รู้ ผมจะเครียดกับตัวผมหรือจะ เครียดกับเพื่อนร่วม
visitors will feel about what they put into the game.
ทีมดิ <coughs> จังหวะควรเซฟได้อะ
Oh, Derek, it's a hammer blow. It really... Well, so many interesting things to see and do here in Istanbul.
มาครับผม เกมสุดท้าย ของ part นี้ครับผมเป็นเกมในบ้านนะ
Football luxury is amongst them.
ครับ โอ้ย ผมยังเซ็งกับเกมที่แล้วอยู่เลย
Welcome to the Beşiktaş district.
ผมต้องทำยังไงครับกับ จังหวะตัวต่อตัวอย่างนั้น
Ready to bring you commentary, and joining me is the former Arsenal defender, Lee Dixon.
อะ reflex เรายังไม่พอใช่ไหม พวก react เราเงี้ย
And live action coming up.
โอเคโอเคโอเคไม่เป็นไรครับมา
Feel the same, I'm sure. Fast start, always a good idea to impose yourself on the game straight from the off.
เกมนี้ขอชนะบ้างครับ เสมอมาสอง ตาแล้วนะ อันนี้คือสกอร์ top score หูเรา กดไปห้าสิบสี่ครับ
Well, if form is any guide, Lee, there should only be one team in this.
ส่วนคู่ต่อสู้ของ เรากดไปสี่สิบ ประตู
The hosts with a spectacular goal-scoring record.
ก็เยอะเหมือนกันนะ
Their opponents have been guilty of chaotic defending.
แสดงว่าเกมรุกเขาอันตรายพอ สมควรครับผม
Yeah, it doesn't bode well for the visitors today, does it?
โอเคมา เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลย ดีกว่าครับผม
Doesn't matter whether they're home or away, they just can't seem to get through ninety minutes
line up ผม ไม่ดูนะยูลีกนี้ผม ไม่รู้จะดูอะไรวะผม ไม่รู้ ว่าตัวไหน คือตัวไหนครับผม
without shipping a load of goals.
แต่เดี๋ยวขอเวลาก่อนขอเวลาสักพักใน การ
Thankfully for us and the viewers, it should mean there's a bag full in the net today.
ทำความ รู้จักนักเตะในลีก ตุรกีก่อน นะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยมาดู line up กันมาครับผมเกมเริ่มครับ เราเป็นฝ่าย
And now they get the ball rolling.
เคลียร์นะครับผมมาดูว่าจะออกมาเป็นยังไงครับเกมนี้สองเกมเสมอมาแบบ <coughs> น่าเสียดายทั้งสองเกมครับผม ยังได้อยู่โอเคโอเคโอเค โอ้ยสวยอบูบาก้ายังไงอบูบาก้าให้เพื่อนไหมยัง รออยู่เอาซัดเลยเพื่อนเออเอา
Block.
แล้วจบก็ยังดีอบูบาก้า ดูครับจังหวะโยกเข้าขวาแล้วซัดเองครับผม โอ้โหจุกไหมนะ ไอ้มือไข่ไปดิ
Me.
มาแล้ว กุเลเม่ให้ มาที่กุเลเม่อีกที
That's a well-timed pass.
โอเคโอเคเขาดึงเขาดึง
And still looking for space.
โอ้โหเซฟปลายมือครับ
Loose.
โอเค
To split between the teams last time out, two two draw.
อบูบา ก้าอีกแล้ว ฝากกลางที่อบูบาก้า ตลอดเลย
But I think they'll really do better today.
สวย
I'm going to predict a win.
ให้ต่ออบูบาก้าบูบาก้าให้แล้วจบเรียบร้อยครับผมโอ้ย
Aboubakar.
นาทีที่สิบสี่ครับผมขึ้นนำ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ ขึ้นเกมสวยอยู่นะช็อตเนี้ยโอเคอยู่นะผมอะดูครับเดี๋ยวดูภาพช้ากัน
Well, here we see it again.
ดูจังหวะ
A lovely passage of pure quality passing,
ขึ้น เกมมาถ่ายแล้ว พลิกครับผมแล้วโอ้ โห
fluid as you like. But then there's still plenty to do from here.
สอดมาพอดีครับ สวยมากสวยมาก
Under all sorts of...
ยังไงครับเกมสวนกลับ โยกไกลๆถึงไหม
Lovely ball over the top.
โอ้โหถึงด้วย
He just needs to stay level-headed now.
ยังไงตัวตัวจี้ เข้าไปดิ ไม่จี้ครับยังไงครับจะคอร์สไหมยัง ต่อเพื่อนขยับ
Can he find the angle?
โยกให้อบูบากาได้มงแล้วโอ้โห
Going to score with that header.
สะบัดเยอะไปครับหลุดออกนอกกรอบไป
Yeah, it was a quality cross and he gets up well
ดูจังหวะยืน
and it's just wide.
สะบัดของอบูบาก้าครับผมโอ้โหบอลเลี้ยวออกไปนิดเดียวเอง ขวามี
Andre Biyogo Poko.
ขวาวิ่ง แล้วระวังครับขวาแลบมาแล้วโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร
The players waiting in the centre.
อย่างนี้ โอ้โห เอาวะขออีกสักประตูได้ไหมให้อุ่นใจหน่อย เดี๋ยวมาโดนลูกโง่ๆอีก
Well, they continue their push for the equaliser, but definitely not forcing it.
เฮ้ยระวัง พื้นที่เปิด เพื่อน
Oh, lovely weighted ball. They might be in.
ระวัง โอเคเซฟได้ครับ ผม
Straightforward take.
เดี๋ยวขอดึงช้าหน่อย
Toro.
โอเคมอสโลมาเอาซ้ายมีโอเคบีบงั้นแหละโอ้โหพื้นที่เปิดเยอะมาก
This looks promising.
ระวังระวังตัวกลาง โอ้ยเฮ้ย
And they have possession again.
เฮ้ยไอ้มึงจ่ายให้กูทำไม
Surely the equaliser. And a goal.
โอ้โห
It was served up on a silver platter for him.
What
Going to see the replay. The goalkeeper won't want to see this again.
ดูดิ
He gets the ball away.
จ่ายให้ ผมเฉยแล้วโอ้โห
Still a bit to do, to be fair, but it's his fault.
แทนที่จะเคลียร์ออกไปเลย อะ
A chance to revisit the goal.
แล้วโดนปั๊มโอ้ยกูละปวดหัว ไม่เป็นไรครับยังสื่อสารภาษาตุรกีไม่เป็นครับตอนนี้
Well, Derek, the frustration's boiling over on the touchline.
โอ้ย
He's not happy at Ozan.
หมดคำจะพูดแบบผมอะ
Olsen.
จะบอกว่าผมพลาดมันก็ยังไงอยู่นะโอเคกรรมการเป่าเลยเออ
Ozan Özyakup. And so it is, the first half story has been written.
โอเคค่อยไป แก้ตัวกันครึ่งหลังครับ ผม โอ้เครียด มาครับผมมาลุยกันต่อ ในสี่สิบห้า
Plenty to consider based on what we've seen so far
นาทีหลังครับ โค้ชครับแก้เกม หน่อยครับ
as the second half begins.
เก็บได้อยู่โอเคโอเค ขอความชัวร์หน่อยได้ ไหม
Well, there has been a lot of speculation as regards this transfer and whether it would go ahead.
สวย
It's finally been confirmed, Lee.
อ บูบากะสวยมาก เอา จบเรียบร้อยครับผม
They find the net. And there is the goal to re-establish their advantage.
ขึ้นนำอีกครั้งครับสองประตูต่อหนึ่ง โอเค เอานะรอบนี้ไม่เอาแล้วนะแบบว่าส่งให้กูแบบตอนเขามาจี้อย่างนั้นนะโดนอีกนะเว้ยเพื่อน
Again here, the damage is started with a beauty of a through ball, and because he's on his own, he collects himself and he finishes it perfectly past the keeper.
อบูบาก้าเล่นเหมือน เป็นฟอลนายไงไม่รู้ดูดิ ลงมาล้วงบอล ต่ำครับแล้วให้ กองกลางสอดขึ้นไป ยิง สวยอยู่ช็อตนี้สวยครับ โอเคเพื่อนดูหน่อย มาอีกแล้วมาอีกแล้ว ขวาวิ่งแล้วครับ ขวาวิ่งแล้ว
Making excellent progress with the ball at his feet.
เห็นไหมเห็นขวาไหม
And he takes on the shot.
โอเคเซฟครับผม
And the keeper more than equal to it.
วู้
They are a goal down, but perhaps a chance to create something from this corner.
ดูครับจังหวะพลิกเข้าซ้ายแล้วกดไม่ผ่านครับผม ยังเขาเรียกไงไม่ห่างตัวเรามากครับ ลูกเตะมุมครับยก เข้ามาแล้วได้ขึ้นโอ้โหไม่
Played into the centre of the box.
ตรงกรอบครับ
And well off target in the end.
อย่าเรียกไม่ ตรงกรอบครับผมข้ามคานออก
Good pressure from the defender to put him off.
ไปไกลเลย โอ้โหดูครับจังหวะได้ขึ้น ชนะตัวประกบแล้วครับแต่มงกดไม่ลงครับผม
Guilherme.
ตัดหน่อยเพื่อนโอ เคครบแล้วนะครบแล้วนะ
And now Soner Aydogdu.
โอ้โหเคลียร์เลยเคลียร์ข้างบน
Really getting stuck in defensively.
โอ้โหดูมันเล่นดิ โอเคเรียบร้อยครับ
And there goes the final whistle, and the home fans are going to be happy about this outcome, Lee.
ผม สาม แต้มแรกของเรา กับทีม ครับ โอ้
Well, Derek, either side could have won that.
เซฟเยอะทุกเกมอะผม อะ
That's how tight it was. That will feel like Six points, not three.
โอเคครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับ part ที่ สิบเจ็ด ครับผมเป็น part แรกครับที่เราย้ายมาอยู่เบสิกตัสครับผมรู้สึกยังไงครับกับการเล่น สาม เกมของเรา <laughs> ฟอร์มทุกคนคิดว่าไงฟอร์มเราดีหรือแย่ยังไงครับผมแล้วเพื่อนร่วมทีมเราแม่งเป็นยังไงครับคอมเมนต์กันมาได้นะครับผมและสำหรับ part นี้ครับผมเดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะก็ถ้าชอบนะอย่าลืมกดไลค์ครับกด subscribe และกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเรา